กฎแรงดึงดูดคือเราต้อง มันเป็นแอลก็พูดบ่อยแต่แอลก็ยังต้องพูดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ย้ำว่าทุกสิ่งอย่างของกฎแรงดึงดูดใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ถ้าเราคือพูดง่ายๆถึงจริงๆแต่ถึงตอนนี้นะมันเป็น อี พี หลายๆ อี พี ซึ่งแอลก็ตั้งใจที่จะให้ความรู้ต่อเนื่องไปยาวๆจนลมหายใจสุดท้าย แต่ถ้าว่า สิ่งที่เราต้องตระหนักและ เขาเรียกว่าเขาถึง นั่นเลยคือ จิตที่เบิกบานอยู่ทุกขณะจิตจิตแห่งความรักทุกขณะจิตจิตแห่งความสุขทุกขณะจิตมันเป็นไปไม่ได้ แอลว่าไม่ค่อยชอบพูดคำนี้นะแต่แต่ต้องพูดตอนที่ให้ความรู้ก็ต่อเมื่อ ต้องให้ความรู้นี่แหละถึงจะพูด คนส่วนใหญ่ชอบบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่สำหรับแอลทุกวันนี้ของแอลทุกอย่างเป็นไปได้หมด แต่แค่เราต้องฝึกฝนแค่นั้นเองความฝึกฝนมันมีเวลามันมีช่วงจังหวะมันมีช่วงน่วง มันมีทุกอย่างในชีวิตมันมีจังหวะเวลาของมันเมื่อเรารู้เราเข้าใจเราท่องแท้เราตื่น เราก็ เขาเรียกว่าไม่เราก็เขาเรียก หาได้สงสัยหาได้ อ่าคะเน หาได้ เขาเรียกว่า ลังเลใหม่ที่จะทำสิ่งนี้เอาถึงบอกว่า อย่าเชื่อในสิ่งที่เอาพูด แต่ลองเอาไปไปไปปฏิบัติดูเพราะว่า สลึงแดงเดียวก็ไม่ได้เสียอะไร แค่ว่า ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำก็แค่นั้นเอง ผลลัพธ์ใหม่มันไม่เกิดถ้าเรายังกระทำเหมือนเดิมกมลสันดานยังเหมือนเดิมมันไม่มีทางได้ผลลัพธ์ใหม่ๆแอลพูดบ่อยมาก และแอลเปลี่ยน แอลมีผลลัพธ์จากสิ่งที่แอลเปลี่ยน แอลถึงบอกได้แบบนี้ ในส่วนของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละถ้าคุยแบบ มันไม่ได้แอลบอก มันมันไม่ได้ยากมันง่ายมากๆเลยนะทุกในทุกๆด้านของชีวิตมันง่ายมาก แต่แค่เราต้องฝึกฝนแค่นั้นเอง เมื่อเราแตกฉานแล้วมันง่ายไปหมด แอลแตกฉานง่ายไปหมดจริงแอลก็ยังฝึกฝน เพราะว่าแอลต้องการผลลัพธ์ แอลต้องการมีชีวิตที่ขาขึ้นตลอดไป แอลต้องการ ร้อยเท่ากับร้อยในความสัมพันธ์แอลไม่ได้ต้องการ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะแอลคือคนร้อยแอลคือคนล้านแอลต้องการร้อยบวกร้อย พันบวกพันล้านบวกล้านแอลไม่ได้ต้องการ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือแอลเพราะฉะนั้นความเติมเต็มมันต้องมีในตัวมาก่อนแล้วนะ มันง่ายต่อการใช้ชีวิตคู่ลืมคันจมูก มันง่ายต่อการ ตัดสินใจมันง่ายต่อการ เจรจา และมันง่ายต่อการมองตาแล้วรู้ใจ จะดีกว่าไหม จ๋าแม่ยังไล่ไม่จบลูกมี มันจะดีกว่าไหมถ้ามันเป็นรอยยิ้ม กว่าเป็นขาบน้ำตา มันจะดีกว่าไหมถ้าคุยอะไรแล้ว อ่าโอเคอืมใช่นะอืมถูกต้องนะเป็นเทรนเดียวเป็นเป็นเอ่อเส้นทางเดียวกันเป็นหลู่เดียวกันเป็นเลนเดียวกัน หรือมัน บอกอีกคนบอกขวาอีกคนบอกซ้ายอีกคนบอกให้ไปข้างบนอีกคนบอกให้ไปข้างหลังหรือกลับหลัง แล้วว่าแบบนั้นคงไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะในความสัมพันธ์เอาเริ่มคันจมูก <laughs> ในความสัมพันธ์มันมี เราปรึกษาหารือพูดคุยมันต้องได้ในทุกด้านด้วยความอารมณ์มีสติที่ เองฟังขาขาฟังเอง พี่พูดอย่างนั้นน้องบอกอย่างนี้ เอามาปรึกษาหารือกันว่าอันนี้มันดีไหม ถ้าทำแบบนี้แล้วมันมันดีกว่าหรือมัน หรือพี่คิดว่าไงน้องบอกแบบนี้พี่ว่าไง พี่คิดอ่านอย่างไรบ้างน้องอยากรู้อะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่ที่ ถ้าเป็นชับเนาะบอกว่า ก็จะแบบ พร้อมบวก <laughs> มันก็ไม่ใช่ เนาะ นี่แหละคือสิ่งที่แอลบอกว่าจงมันมันดีกว่ามัน ความสุขมันมากกว่า เมื่อไรที่เราตื่นรู้เมื่อไรที่เราแตกฉานในทุกๆแขนงศาสตร์ของ จิตแห่งความสุขความสงบความเบิกบาน รักอย่างไร้เงื่อนไขแล้วทุกอย่างมันจะเป็นสุขมันจะล้อมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ด้วยความมหัศจรรย์ แล้วก็สรุปตบท้ายที่ความมหัศจรรย์ เพราะว่าความมหัศจรรย์มีทุกดวงจิต อยู่ที่ว่ากูจะ